สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft พี นะครับศูนย์จุดสองจุดหนึ่งครับ เฮ้ยศูนย์จุดสิบสี่จุดหนึ่งนะครับ พอเล่นได้นะอืม แล้วก็จะมารีวิวรีวิวอันแรกนะครับ ก็คืออันนี้ฮะ สามารถยิงไอเทมมันจะยิงไอเทมนะ มันจะไม่ยิงเป็นของนะ เนี่ยฮะมันจะเป็น เฮ้ยทำไมมันยิงสองอันเลยอะเอออันนี้มันยิงของนะ นี่คือมันยิง อ่าของนะปุ๊บนี่เห็นมันจะเห็นว่ามันยิงนะดูนะ เนี่ย ปังปังหมดแล้วค่ะ ก็สามารถเก็บของได้นะ นี่ฮะ อืมแล้วก็สามารถใส่ชุดเกราะใน game mode หนึ่งนะแล้วก็ใส่หน้ากากได้ด้วยนะคะเห็นไหมฮะป๊าป๊าป๊า สวยไหมเลย แล้วก็จะมีบล็อกใหม่มาสามบล็อกนะก็คือบล็อกอันนี้ ก็ ก็จะมีไออันนี้มาด้วยนะสามารถ ต่อสายไฟได้นะก็คนที่เคยเล่นในคอมก็จะรู้นะ นี่ฮะสำหรับที่ถ้าไฟต่อไม่ถึงนะฮะ ผมก็จะไม่สอนนะ เดี๋ยวผมคลิปหน้ามันจะสอนทำระเบิดปืนปืนอะไรนะฮะแล้วก็นี่ก็คือ อันเนี้ยสามารถใส่ของได้นะแต่ผมไม่ใส่นะมันจะแหละก็มีอันนี้ใหม่นะฮะ นี่ ก็จะมีอะไรใหม่มาอีกมั่ง ก็จะมี อ่า อันนี้นะฮะเออนี่นี่ ปึ๊บ สามารถใส่ของได้นะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ เช่นจะใส่เนี่ย ไป นี่ อ้าวแม่มดเออหรือมันมีแม่มดด้วยนะ วางผิดอ่ะ เนี่ย ก็ใส่ของไปเช่นใส่หมวกอะปุ๊บมันมันก็จะหายอะใส่หมวกซอมบี้ไปสองอันหายปุ๊บแล้วเปิดอันนี้ก็จะมีอะ พอเรากด ตรงนี้อุ้ยวางได้ ก็ยิงปุ๊บมันก็ยิงออกมานี่ฮะนี่ฮะยิงออกมาอย่างนี้เลยครับ ก็ จะมี เราสามารถเปิดของใน game mode ได้ดูใส่ของ enchant พวกนี้ใน game mode เราสามารถทำได้ก็คาบของได้ด้วยนะนี่ฮะคาบของก็ได้ นี่ฮะ นี่ฮะเช่น ของพวกเนี้ย เออมันจะเปิดไม่ได้นะภาคเนี่ยจะเปิดได้นี่ครับเปิดได้ นะ ดีแล้วพอดีว่าผมสร้างแมปไว้เล่นกับเพื่อนพอดีเลยฮะเนี่ย เนี่ยอืมเป็นบ้าน ดูมาจากคลิปนะฮะ อืมนั่งทำตั้งนาน ก็ มีอะไรใหม่อีกนะ เนี่ยอันนี้ฮะเอ๊ะมันมีตั้งแต่ภาคเก่าแล้วมั้งก็ไม่แน่ใจ ป้าย ก็มีป้ายเออ เราจะใส่เป็น อันนี้ นี่เห็นไหมเอ่ย สามารถวางได้นี่ฮะ ปึ๊บนี่ ปึ๊บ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  โอ้ปั๊บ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 เป็นนาฬิกาเลยปั๊บปั๊บปั๊บ อือหือ ดีเลยใส่แผนที่ได้ เฮ้ยมีแผนที่ไหมเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ แผนที่ไม่น่ามีนะ อันนี้มีครับมีครับแต่ ไม่รู้ทำได้เปล่าครับ เป็นกระดาษเฉยๆหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ ใช้คำสั่งได้ไหม ครับ H E L P help what command error command what the fuck เดี๋ยวผมขอดูก่อนน่าจะมีแผนที่ เป็นนี้ครับขอ ปรับโหมดก่อน ปรับโหมดของเกมนะมันน่าจะใช้แผนที่ได้ สบาย ของไม่หายนะ ไม่ของหาย ไป ผมก็ เออมันน่าจะไม่หายนี่ ช่างมันเถอะเดี๋ยวเรา เอาของใส่กล่อง เอาแผนที่ใส่กล่องเดี๋ยวเราค่อย มาดูว่ามันเอ๊ะอะไรวะระเบิด เฮ้ย เชี่ย รถไฟระเบิดโอ้ย เนี่ยเอาใส่ไป อุ้ย ฝุ่นเข้าปากครับขอโทษ เราจะมาดูนะ อ่านี่ฮะ ไม่หมดคงไม่ทำไว้ละ ไปยืนบนบล็อกมันจะเปิดไม่ได้ นี่แล้วก็มาดูดูกัน อ่าได้ครับเนี่ยก็จะเป็น แต่เราไม่เห็นตัวละครของเราเลย เนี่ยแอปไปที่ ไอเชี่ยแม่มดไปครับแอปนี่ฮะ วิ่งไปครับไปเรื่อยๆเนี่ย ดูแผนที่ได้นะฮะอือหือ สวยมากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ นี่ฮะเราก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ เห็นไหมตรงตรงที่มันมีเป็นคล้ายๆสวนผักอ่ะเออเราก็เข้าไปในบ้านนะ นี่ฮะ โหสวยมากครับ แม่ไม่ผิดจริงๆเลยฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ กดไลค์ด้วยนะครับ